โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาจัด2แพ็คสุดคุ้ม คุ้มไหม คุ้มไหมนะสำหรับ Player of the Week นะต้องส่งอันนะในของ Worldwide แล้วก็ของ UEFA นะฮะ โอเค ก็คุ้มนะแต่ของ Worldwide ดูดีกว่า เพราะว่ามีเลวานที่ 99 นะ อยากได้ใช่ไหม นะเลวาน 99อะไรคนหนึ่งคือใครวะที่แบบเด่นๆหน่อยอะนะโอเค นะ โอเคอเล็กซิสนะฮะ มา คนนี้ก็เด็ดนะคนนี้ก็เด็ดนะ โอซิมเฮนเนี่ยนะโอซิมเฮนเลวานนะครับผมชุดนี้ แล้วก็ของยูฟ่าเนี่ยดีเด็ดนะครับผมของแมนซิตี้ค่อนข้างเยอะ ของแมนซิตี้ค่อนข้างเยอะในชุดนี้นะ มีโฟเดนนะครับผม คาวเกอร์นะมิลเตาอยากได้ <laughs> จะได้มาลิดว่ะอันไหนก่อนเอาชุดนี้ก็เลยไปฮะ มาสองแพ็คนี้ ปึ๊บ มา อังกฤษนะครับผม สองทีมจากอังกฤษแน่นอน อุ้ยเอเดสันว่ะก็ถือว่าโอเคนะเอเดสันนะฮะอันนี้ค่อนข้างเต็มนะค่อนข้างเต็มเหมือนกัน โอเค มาหนึ่งขอแค่ไม่ซ้ำเอาจริง ขอแค่ไม่ซ้ำก็พอแล้วนะฮะมา ยูฟ่าครั้งที่สอง มิลิเตาก็ได้นะ มิลิเตาก็ได้นะ สเปนไหมสเปนไหมอังกฤษอีกแล้วว่ะนะ เท้าขวาว่ะของแมนซิตี้ฮะ เท้าขวาแมนซิตี้เบอร์2ไควอเกอร์ว่ะนะโอเค แหมRB นะเป็นของยูฟ่านะครั้งสุดท้าย จะได้มิลิเตาได้จริง มิลิเตาก็ได้นะ มิลิเตาก็ได้นะ ไปฮะ มา ขอบมันสเปนหน่อยฮะ สเปนหน่อยฮะ โอ้โหอังกฤษอีกแล้ว <laughs> เท้าซ้ายโอ้โหแมนซิตี้ทั้งหมดเลยนะเป็นแมนซิตี้ทั้งหมด เป็นไปได้นะ มาริสนะโอเค เป็นแมนซิตี้ทั้งหมดเที่ยก็เปิดแพ็คแมนซิตี้แน่เลยเนี่ย นะเปิด club selection แมนซิตี้ได้เลยโอ้โหหายไปแล้วนะโอเคมานี่แหละที่ต้องการก็คือเลวานกับโอซิมเฮนนะฮะมาค่อนข้างเด็ดนะเลวานชุดนี้นะเวลตัน99นะ โอ้โหไม่ใช่แล้ว โอ้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เลวานแล้วเป็นโกด้วยนะโอ้ อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ก็โกนี่ก็โกนะฮะ มาอีก2ครั้งนะครับผมเพลงนี้ จะได้ไหมเนาะเลวานเนี่ย เลวานดอฟสกี้ ได้ไหม โอ้โหไม่ใช่ฮะ เป็นสเปนนะครับผมโทนี่โครสหรือเปล่า โอ้โหปีเก้ <laughs> กูตาย โหปีเก้ นะ เป็นปีเก้นะ มา ครั้งสุดท้าย เลวานไหม ไม่ใช่อ่ะ โอ้โห นะ เท้าขวาโรม่านะ โอ้โหคือ อะไรวะคือสองแพ็คนี้คือเปิดไม่ได้เลยต้องการซากคนเลย นะฮะค่อนข้างเกลือเนี่ยออกไปทางเกลือเหมือนกันนะ โอ้โห ไม่ออกเกลือนะเนี่ย นะฮะอะไรกันเนี่ย ตัวที่ต้องการคือไม่มีมาเลยอ่ะนะไม่มีสักคนแล้วก็เปิดแพ็คแมนซิตี้ไปด้วยเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยแพ็คแมนซิตี้นะครับผม กูใช้งานใครไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับผมแพ็คนี้ค่อนข้างเกลือนะสองแพ็คนี้โอ้เซ็งว่ะนะเลวาน99มาล่อตาล่อใจอยากเปิดนะฮะโอเคช่างมันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.